สำหรับวันนี้นะคะ งานที่ครูจะฝากให้นักเรียนทำก็คือ นะคะ เราจะเอาแบบฝึกหัดนะคะที่อยู่ในหน้าเก้านะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราข้ามไปเราไปทำอันที่สองก่อนนะคะ วันนี้จะทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งจะว่าด้วยเรื่องของการเขียนทศนิยมซ้ำในรูปของเศษส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะอธิบายตัวอย่างบางข้อแล้วที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองนะคะ โดยที่เดี๋ยวครูก็จะอธิบาย concept ของทั้งสิบข้อเนี่ยว่าจะต้องทำยังไงแล้ว เดี๋ยวจะเลือกข้อนะคะ เลือกข้อให้นักเรียนไปฝึกทำนะคะ ทำลงสมุดนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังอธิบายนะคะว่า ในส่วนของการเขียนทศนิยมซ้ำในสองรูปแบบเมื่อวานเราเจอเนี่ยเราเจอสองรูปแบบก็คือ มีจุดตั้งแต่ตัวแรกที่อยู่หลังจุดทศนิยมกับอีกแบบหนึ่งก็คือ บางตัวไม่มีจุดบนหัวของตัวเลขนะคะ หัวข้อนะคะก็คือ การ เขียน ทศนิยม ซ้ำใน รูป เศษส่วน นะคะ การเขียนทศนิยมซ้ำในรูปเศษส่วน ทศนิยมซ้ำอยู่สามรูปแบบคือหนึ่ง ทศนิยมซ้ำที่ซ้ำตัวเลขศูนย์ สองคือทศนิยมที่ซ้ำครบทุกตัว สามคือทศนิยมที่ซ้ำบางตัวนะคะ ครูจะแยกเป็นสามรูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือทศนิยมซ้ำ ทศนิยมปกตินะ ทศนิยมซ้ำศูนย์นะ ครูใช้คำว่าซ้ำศูนย์ ซึ่งเราจะไม่ได้เรียกว่าทศนิยมซ้ำนะคะ เช่น ศูนย์จุดห้า เวลานักเรียนจะเขียนในรูปเศษส่วนก็คือ ตัวที่อยู่หลังจุดทศนิยมจะอยู่เป็นตัวเศษข้างบนนะคะ พอเป็นตัวเศษข้างบน ตัวเศษส่วนข้างล่างเนี่ย ถ้าเป็นทศนิยมปกติที่ไม่มีจุดข้างบนนะคะ เราจะใส่ส่วนเป็นสิบ ร้อย พัน หมื่นนะคะ โดยดูหลักๆก็คือดูว่าเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมเนี่ยมีกี่ตัว นะคะ มีหนึ่งตัวนะคะ ก็แทนด้วยหนึ่งแล้วตามด้วยศูนย์ หนึ่งตัว ฟังให้ชัดนะคะ ศูนย์จุด หนึ่งสอง ไม่มีจุดข้างบนนะคะ ไม่มีจุดข้างบน นักเรียนก็ดูว่า เราจะเขียนทศนิยม อ่า เขียนเศษส่วนยังไง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็คือ สิบสอง อยู่ข้างบนนะคะ หนึ่ง สอง ที่เป็นตัวที่ตัวเลขที่อยู่หลังจุดเนี่ยมีเลขสองตัว ก็เอาเลขสองตัวนี้มาเขียนเป็นตัวเศษ ส่วนด้านล่างนะคะ ตัวส่วนก็คือ เขียนในรูปของ ขึ้นด้วยหนึ่งนะ สังเกตว่าหลังจุดทศนิยมมีเลขกี่ตัว มีเลขสองตัว พอมีเลขสองตัวก็ใส่ศูนย์ สองตัวก็คือส่วนเป็นร้อย นะคะ นี่คือการเขียน เศษส่วนนะคะ เขียนทศนิยมในรูปเศษส่วน อ่ะ ถ้าเป็นสามตำแหน่งล่ะ เช่น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า มีเลขหลังจุดกี่ตัว มีเลขหลังจุดอยู่สามตัว ดังนั้น นะคะ เขียนเศษส่วนได้ก็คือ หนึ่งร้อยห้า ข้างล่างก็คือ นะคะ ข้างล่างก็คือ ส่วนเป็น หนึ่งพัน เนื่องจากมีเลขข้างหลังจุดเนี่ยสามตัวด้วยกัน อ่ะ ต่อไปนะคะ แบบที่สอง แบบที่สอง อ่ะ เดี๋ยวครูแบ่งช่องตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวให้จดสิ่งที่ครูทำเนี่ยลงในสมุดนะคะ ลงวันที่ให้เรียบร้อยนะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็คือ ทศนิยม ซ้ำทุกตัว คำว่าซ้ำทุกตัวนะคะ คำว่าซ้ำทุกตัวก็คือหลังจุดทศนิยมเนี่ยซ้ำไปเรื่อยๆเลย ไม่มีการเว้นเลยนะคะ สำหรับทศนิยมซ้ำทุกตัวนะคะ เช่น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วมีซ้ำข้างบนจุดเลย ตั้งแต่ตัวแรกที่อยู่หลังทศนิยมสังเกตนะ หลังจุดทศนิยมปุ๊บเป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งซ้ำทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเขียนในรูปของเศษส่วนได้ก็คือข้างบนเป็นเลขหนึ่งที่ครูทำไฮไลท์สีเหลืองไว้นะคะ ส่วนข้างล่างแทนที่เราจะใส่สิบเราใส่เป็นเลขเก้าลดลงไปหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนอยากรู้รายละเอียดนักเรียนลองไปอ่านวิธีการคิดหรือที่มาที่ไปในหนังสือนะคะ อันนี้เป็นครูบอกในส่วนของวิธีการคำนวณเบื้องต้นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วจุดที่หนึ่งและสอง หมายความว่าในจุด อ่า จะต้องซ้ำตั้งแต่หนึ่งและสองนะคะ ซ้ำสองตัวก็ให้นักเรียนนำ สิบสอง มาเขียนเหมือนกัน คล้ายๆเลย คล้ายๆกับด้านซ้ายนะคะ แต่ส่วนข้างล่างก็จะเป็น เก้าสิบเก้า นะคะ อ่ะ ถ้าเกิดซ้ำสามตัว อ่ะ ยกตัวอย่างซ้ำสามตัวนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วซ้ำสามตัวเราจะใส่จุดแค่สองที่ก็คือตัวหน้าสุดกับหลังสุด ถ้านักเรียนเห็นทศนิยมตำแหน่งแรกเลยมีจุดอยู่บนหัวนะคะ แล้วก็ไปจุดที่ตัวสุดท้ายให้นักเรียนเอาเลขนั้นมาเขียนเป็นตัวเศษได้เลยก็คือหนึ่งร้อยเจ็ด แต่ข้างล่างไม่ใช่ส่วน หนึ่งพัน นะ ถ้ามีจุด จุดซ้ำเมื่อไหร่เราจะใช้ส่วนเป็นเลขเก้าเราซ้ำกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ซ้ำสามตัวใส่เก้า สามตัวจบนะคะ สุดท้าย สุดท้าย แบบนี้จะยากที่สุดนะคะ แบบสุดท้าย ตั้งใจดูนิดนึงนะคะ แบบสุดท้ายก็คือ ทศนิยมซ้ำบางตัว ครูเรียกว่าบางตัวนะ ทศนิยมซ้ำบางตัว คำว่าบางตัวแสดงว่าหลังจุดตัวแรก หลังจุดทศนิยมตัวแรกเลย ยังไม่ซ้ำ ไปซ้ำที่ตัวท้ายๆนะคะดูให้ดีนะคะ ตัวนี้จะยากกว่าตัวสองตัวแรก ตัวแรกเนี่ยง่ายมาก ส่วนเป็นสิบร้อยพัน ตัวที่สองเนี่ยส่วนเป็นเก้า เก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทุกอย่างเป็นเลขเก้าหมดเลย ทีนี้พอเป็นทศนิยมซ้ำบางตัวนะคะ เช่น เช่น ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วมีจุดที่เลขสองตัวเดียวนะคะ ตัวนี้มีขั้นตอนการคิดนิดนึงนักเรียน ก็คือให้นักเรียนเอา เลขทั้งหมดนะ เลขทั้งหมดที่อยู่หลังจุดเลยก็คือเลข สิบสอง นะ เอา สิบสอง มาก่อน ยังไม่ตอบนะคะ แต่ว่าเป็นการคำนวณก็คือเอา สิบสอง หักออกด้วยตัวข้างหน้านะ ตัวข้างหน้าก็คือเลขหนึ่งตัวเนี้ย ที่อยู่ด้านหน้าจุด หลังทศนิยมและอยู่หน้าไม่ใช่หน้าจุดหน้าเลขที่เริ่มซ้ำ เพราะนั้นตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือเลขหนึ่ง ก็ให้เอา ลบหนึ่ง นะคะ เอา สิบสอง ลบออกหนึ่ง แล้วหารด้วย ที่นักเรียนดูว่าซ้ำกี่ตัว ซ้ำตัวเดียวก็คือซ้ำที่เลขสอง ตัวที่ซ้ำแทนด้วยเลขเก้า ตัวที่ไม่ซ้ำแทนด้วยเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นส่วนของตัวเลขที่เป็นทศนิยมซ้ำบางตัวข้างล่างจะเป็นส่วน เก้า สิบ เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบ หรืออะไรก็แล้วแต่จะมีทั้ง เก้า และ ศูนย์ นะคะ แล้วก็คิดเป็นผลสำเร็จก็คือ สิบเอ็ด ส่วน เก้าสิบ นะคะ อ่ะ ลองดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ศูนย์จุดสองห้าสี่ แล้วครูใส่จุดที่เลขห้าและเลขสี่ หมายความว่าเลขตัวไหนไม่ซ้ำคะ เลขที่ไม่ซ้ำก็คือเลขสอง เลขที่ซ้ำคือเลข ห้าสิบสี่ นะคะ คือเลข ห้าสี่ อันนี้คือครูแบ่งเป็น สอง แล้วก็ ห้าสี่ แต่ว่าตัวที่นักเรียนจะต้องเอามาเป็นตัวตั้งเสมอเลย ก็คือเลขทุกตัวก็คือ สองร้อยห้าสิบสี่ เอามาทั้งหมดเลย แต่ลบด้วยตัวสีเหลืองค่ะ ลบด้วยเลขสองตัวเดียว แล้วหารด้วย อ่ะ ดูสิคะครูใส่สีฟ้ากี่ตัว ใส่สีฟ้าอยู่สองตัว ก็ใช้เลขเก้าแทนสองตัว แล้วก็เลข สอง ไม่ซ้ำอยู่ตัวเดียว ก็ใส่ศูนย์แทน เพราะนั้นส่วนตัวข้างล่างจะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ หากออกแล้ว สองร้อยห้าสิบสี่ ลบสอง ก็จะเหลือ สองร้อยห้าสิบสอง ส่วนด้วย เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ตอนนี้ครูให้เขียนมาถึงตรงนี้ก่อน ยังไม่ต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ให้นักเรียนรู้จักขั้นตอนการเขียนก่อนนะคะ อ่ะ สุดท้ายตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ที่จะจดลงสมุด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เก้า แล้วซ้ำที่ตัวสุดท้ายตัวเดียว ถ้าเป็นแบบนี้แยกแบ่งแยกนะคะ ตัวที่ไม่ซ้ำมีสองตัวคือเลขสิบ อ่า ตัวที่ครูทำสีเหลืองคือตัวที่จะต้องไปลบออก ส่วนตัวที่ไม่ซ้ำมีตัวเดียวคือเลขเก้านะคะ ดังนั้นข้อนี้ตัวส่วนนะ ถ้าเราเขียนบอกว่า เออ หนูเขียนตัวส่วนก่อนได้ไหม ได้ ตัวส่วนเนี่ยจะประกอบด้วยเลขเก้าเพียงตัวเดียว เห็นสีฟ้าไหม สีฟ้าคือซ้ำแค่ตัวเดียว เราก็ใช้เลขเก้าเป็นตัวแทน ตัวไม่ซ้ำสีเหลืองมีสองตัวให้ใช้เลขศูนย์เป็นตัวแทนสองตัว ข้างบนคือหนึ่งร้อยเก้าลบออกสิบ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยเก้าลบสิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าลบสิบได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ เก้าสิบเก้า ส่วน เก้าร้อย ซึ่งตัวนี้ถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราก็จะหารต่อได้ด้วยแม่เก้านะคะอ่ะครูจะหารให้ดูตัวนี้ถ้าหารด้วยแม่เก้า เก้า สิบเอ็ด เป็น เก้าสิบเก้า แล้วก็ เก้า หนึ่งร้อย อาจจะได้คำตอบสุดท้ายคือ สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อย อ่ะสำหรับในคาบนี้นะคะ คาบนี้เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยจดสรุปของครูนะคะ ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ลงในสมุดเป็นการทบทวนนะคะสำหรับทบทวนวิธีการคิดแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งในหน้าที่เก้านะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดที่หนึ่งในหน้าที่เก้าอ่ะครูเปิดให้ดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งในหน้าที่เก้านะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะการสั่งงานของครูจะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลย มีอยู่ด้วยกันสิบข้ออ่ะสำหรับแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะในหน้าที่เก้าให้นักเรียนตอบคำถามครูในข้อที่หนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่และข้อห้าไปคิดคำตอบในกระดาษทดนะคะไปคิดคำตอบในกระดาษทดและตอบคำถามมาการส่งงานเหมือนเดิมค่ะถ่ายรูปสมุดคู่กับหน้าแบบฝึกหัดนี้มีคำตอบครบห้าข้อส่งลงในอัลบั้มนะคะเดี๋ยวครูจะเปิดอัลบั้มให้สำหรับการส่งงานนะคะงานนี้เป็นงานประจำวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะคะหกสี่นะคะสำหรับชั้นม สอง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มอบหมายงานเพียงเท่านี้นะคะแล้วนักเรียนทำให้เสร็จแล้วก็ส่งงานสวัสดีค่ะ